สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแต่งกายชุดทหารนะครับลงพื้นที่ที่จังหวัดอุดรมีชัยครับอยู่ติดกับพรมแดนไทยกัมพูชานะครับพบปะทหารและชาวบ้านที่มารอต้อนรับครับ กองทัพกัมพูชาเสนอตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดด้านการส่งกำลังบำรุงกองทัพกัมพูชาให้กับสมเด็จฮุนเซนนะครับ โดยอดีตผู้นำของกัมพูชาเน้นย้ำกับผู้บังคับบัญชาทหารทุกหน่วยครับให้คงความพร้อมของกำลังพลในขั้นสูงสุดและอย่าเกรงกลัวภัยคุกคามใดๆที่พยายามบ่อนทำลายอธิปไตยกัมพูชาครับ นอกจากนี้ยังระบุด้วยนะครับว่ากัมพูชาอาจเผชิญความขัดแย้งเรื่องพรมแดนกับไทยไปอีกเป็นระยะเวลานานหากไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในรัฐบาลไทยซึ่งแตกต่างกับการปะทะกันเมื่อปี 2554 ครับแล้วก็แนะนำให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับขุดสนามเพลาะเพื่อป้องกันภัยและเตรียมผลผลิตทางการเกษตรให้พร้อมครับ
เมื่อสังเกตดูที่เพจ Facebook ของสมเด็จฮุนเซนค่ะ เผยแพร่ภาพขณะที่พลเอกโมริชิตะ ยาสุโนริ ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันตนเองทางบกของญี่ปุ่นพร้อมคณะเข้าพบที่กรุงพนมเปญเมื่อวาน โดยสมเด็จฮุนเซนได้ร้องขอให้ญี่ปุ่นช่วยพูดคุยกับไทย ให้ยอมรับการแก้ปัญหาพรมแดนระหว่างกันอย่างสันติ ซึ่งรวมไปถึงการยื่นข้อพิพาทเหนือพื้นที่ 4 จุด ให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ พิจารณาด้วย นอกจากนี้ยังวิพากษ์วิจารณ์ไทยที่ดำเนินมาตรการปิดพรมแดนฝ่ายเดียว และละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาหลายครั้ง นี่คือข้อกล่าวหาของฝั่งฮุนเซนค่ะ
ที่เพจ Facebook ของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความกังวลเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนและการดำเนินการที่ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันระหว่างนายกของไทยและกองทัพไทยในประเด็นปัญหาพรมแดนครับซึ่งกัมพูชาต้องการคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าใครมีอำนาจตัดสินใจเปิดปิดจุดผ่านแดนของไทยครับซึ่งถ้าทราบแน่ชัดแล้วกัมพูชาจะหารือด้วยความจริงใจครับและหาทางออกร่วมกันเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับยังเน้นย้ำว่ากัมพูชาจะไม่เล่นเกมกับไทยครับถ้ากัมพูชาจะดำเนินการใดๆกัมพูชาจะทำอย่างมีความรับผิดชอบซึ่งที่ผ่านมาก็ได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนเช่นเดียวกับเรื่องที่ไทยปิดจุดผ่านแดนกัมพูชาก็จะปิดต่อไปจนกว่าไทยจะยอมเปิดซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ด้านสำนักข่าวคแมร์ไทมส์รายงานแถลงการของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาครับที่แสดงความกังวลต่อการดำเนินมาตรการปิดพรมแดนฝ่ายเดียวของไทยนะครับบอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายประการไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพในการเดินทางสิทธิในการทำงานสิทธิในการรับข้อมูลข่าวสารสิทธิในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีสิทธิที่จะได้รับการศึกษาและบริการสาธารณสุขนอกจากนี้ยังอาจทำให้ผู้คนตกอยู่ในความเสี่ยงของขบวนการค้ามนุษย์เพิ่มขึ้นครับ